อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม ฮอน หรือว่า Hero of Newerth อย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Drunken Master นั่นเอง วันนี้มาในร่างของลุงขี้เมาหรือว่า Eggnog Master นั่นเองครับ ซึ่งก็ ถือรองเท้าขึ้นมาดมกับมีกระดิ่งเนาะใช่ไหม แล้วก็มีข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้ใส่ชุดซานตาคลอสก็คงจะเห็นกันใช่ปะนั่นแหละ สำหรับไอเทมก็จะออกประมาณนี้นะครับ อ่า ผมคิดว่าส่วนตัวนะ ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่โหดมากๆเลยที่ ulti มันสามารถกันได้ทุก skill เลยทีเดียว เราก็ยังลดความเสียหายและก็ยังสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้อีกใช่ปะ การทุก skill นี่คือแบบ การ skill ที่มันสามารถแบบ ใช้ skill ใส่ตัวเราอย่างเช่น skill เนี้ยที่กดคลิกมาเป็นเป้าหมายอะนั่นแหละไม่ใช่ skill ที่เป็น projectile อ่าสำหรับ skill ที่ผมจับผมจับเป็น skill สามนำเนาะแล้วก็สองไว้หนึ่งแล้วก็หนึ่งไว้หนึ่งอย่างละหนึ่ง อ่าแล้วเราไปดูกัน creep มาก็ออกพอดีแล้ว <laughs> เราหมดยังยังไม่มี เดี๋ยว แล้วจะเพอคิดยังไงเนี่ยไม่อัพ ulti อ้าวมัวแต่พิมพ์ creep ก็วิ่งไปไกลแล้ว ไม่เป็นไรผมคิดว่าดูจากฮีโร่อีกทีมแล้วผมว่าน่าจะเจอวอร์เดนใช่ไหมชัดเจนออกขวดอย่างนี้ผมว่าผมได้เปรียบ นะ เราจะรอเลเวลสองแล้วเราค่อยเข้าจู่โจมนะ เพราะว่า skill สามเรามันจะได้ damage โบนัส damage เพิ่มหลังจากที่มีเหล้า นั่นเอง โอ้โหพลาด อ่าใจเย็นๆค่อยๆลัด creep ไปก่อน เล็งที่ที่โอเค นี่ตอนนี้เราก็ใส่ได้แล้วนะ แต่ทางที่ดีคือเราเวลสามน่าจะ work ที่สุด ผมจะกินต้นไม้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะ อย่างนี้ ใช่ปะ วาเดนก็ต้องทิ้งระยะห่างกับผมพอสมควรเนี่ยตีแรงมากๆเห็นไหม แรงสุดๆเลยเนี่ย คือวาเดนสู้ไม่ได้แน่นอนถ้าตีกันแบบโต้งๆอย่างนี้ นะ เราจะเวลสามแล้วโอเค โดนทีเดียวก็ครึ่งหลอดนะวาเดน เย็นเย็นก่อน เนี่ยเป็นตัวตีใกล้แต่กดดันตัวตีไกลได้ดีมากๆสำหรับ Drunken Master หรือลุงขี้เมาตัวนี้ โอ้ยเจ็บ ใช้ย่อยเนี่ยวาเดนโอ้ยตีเลยนักหนาน่ะเจ็บ เราได้ขวดใกล้ได้ขวดละ ฮึบ อ่าโชว์ช่ำอะไรอย่างนี้ล่ะก็เสร็จสิครับโอเค รีบซื้อของให้ไวที่สุด อ่าโชว์ช่ำมาจะมาตีจะมาวางแถบไง <laughs> ก็ต้องเจออย่างนี้เข้าไป ถือว่าเริ่มต้นได้สวยนะครับสำหรับ Drunken Master เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ผมถนัดแล้วก็เป็นฮีโร่ที่โกงพอสมควรเลย อ่าแล้วก็เป็น rune อะไรเนี่ย เอาเลยเดี๋ยวเอาบน เดี๋ยวเราเอา rune บนเอง บอกผมใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย โอเค เราก็ได้ rune เทพเจ้ามา แห่ง double damage ก็สามารถ gank ข้างบนได้ไม่ยากเท่าไหร่แหละ ลากับเมดเบนทีเดียวน่าจะไปหวันไปหวัน เพื่อนเรามีใครตันได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยสักคน พวกเอาคาป้อมได้เลย จริงๆ รอ creep เข้าก่อนดีกว่า ปึ๊บผมว่าเราน่าจะตัดต้นไม้ได้ไหมเนี่ย ถ้าตัดแล้วจะเข้าไปได้เลยไหม ได้เลยจริงๆด้วย อ่าฮึบโอเคแรงมากๆ โอ้โห เจ็บ เจ็บอยู่นะ ทำเล่นไป เฮ้ย เมดเบนไม่มี ไม่มีรองเท้าใช่ไหมผมว่าผมกิน โอ้โห แรงมากๆ สองตัวติดๆ เมดเบนไม่ยอมถอยเนาะ ไม่ยอมประมาณตัวเองให้ดี skill พลาดละ จริงผมว่าน่าจะเป็น up สองก่อน แต่ว่านั่นแหละ ไม่เป็นไร โอ้โห วาเดนมาจากไหนเนี่ย ผมต่อได้นะ จริงๆ ถ้าวาเดนยังจะซ่ากับผมต่อเนี่ย แต่ว่าเราไปคิวลาดีกว่า อ่า double เราอีกสิบวินาที ผมว่าลาน่าจะตายไม่ยากเลยแหละ โอ้โห เอ๊บโอเค แล้วก็รีบมาซื้อของ กินต้นไม้ก่อน โอเค ได้นี่มา รีบซื้อ warp กลับบ้านเลยดีกว่า จะกินต้นไม้ทำไมเนี่ย หยุดชั่วคราวให้เพื่อนเหรอ ไม่หยุด หยุด หยุด โอ้โห จริงผมคิววาเดนต่อได้เนาะ ช่างมันเถอะ เรากลับมาแล้วอ่ะ อ่า แล้วก็เวลฉีกไปเลเวลหกแล้ว ในขณะที่ทีมยังเลเวลสี่อยู่เลย ก็มาคิวเบอร์เซอร์เกอร์ต่อ แต่ก็มีการโหวต pause กันเกิดขึ้นก่อนนะ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อืม จริงๆผมว่าเลเวลหก ผมไม่น่ารีบอัพ ulti กันเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ เราอัพเป็น skill สองก่อนดีกว่า skill สองนี้ผมจะไว้ประมาณสองกับสามเนาะ เพื่อให้ได้แบบ ทุก skill มันใช้ดังดังชาร์จใช่ป่ะ เห็นไหม เนี่ยใช้สอง ใช้สอง ใช้สองใช่ป่ะ ถึงจะได้ความสามารถพิเศษขึ้นมา ซึ่ง นี่เห็นไหมมันจะได้ประมาณ เท่าไหร่วะ สามชาร์จใช่ไหม เก็บได้สูงสุดสามชาร์จ ต่อเลเวล เวลสองมันเก็บได้ทั้งหมด ห้าชาร์จ เวลสามเก็บได้ทั้งหมดเจ็ดชาร์จใช่ป่ะ ซึ่งสาม skill เนี้ยมันใช้หกชาร์จ ดังนั้นเราก็เอาไว้ที่เลเวลสามถึงจะให้ได้ครบทุก skill เนาะ นั่นแหละ อืม แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปหนึ่งอย่างเงี้ย skill หนึ่งมันจะไม่ได้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะโบนัสเพิ่มเติมอ่ะไม่ได้โบนัสเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ก็จะใช้ประโยชน์ได้ไม่ดีพอสมควร ไม่ดีเท่าที่ควร นั่นแหละ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องอัพ skill สองก่อน ผมจับ skill สามให้เต็มสี่แล้วก็อัพ skill สองไว้สามแล้วก็ไปที่หนึ่งยาวๆเลยเนาะ ป่ะถ้าไม่กลับนี่โดนนะเนี่ย ไม่กลับนี่โดนจริงๆนะเนี่ย มียาไหม ไม่มียาด้วยโดนจริงๆนะเนี่ย ผมเตือนแล้วเนี่ย เราเตือนนายแล้วนะ นายโดนนะเนี่ย นายตายนะเนี่ยทำเล่นไป อ้าว bye bye เล่นประมาทมาก จริงๆ เลือดมีนิดเดียวไม่ยอมกลับ ผมงง อ่าก็เป็น skill สองต่อจากตะกี้ ชึบโอเค อ่าเราเจอแจ็คพอตพอดี วาเดนน่าจะตายไม่ยากอุ้ย รีบตีผมว่าไม่น่าจะนานเท่าไหร่หรอกเราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องตียากหรอกโอ้โห ฮึบ ผมจะคิววาเดน โอ้โหโอเค เราก็โทรชามก่อนเลยอ้าวรอดสิ รีบวิ่งมาเก็บ rune ทันไหมเนี่ย โอเค ผมก็สามารถอินวิทหนีไปได้ง่ายๆเนาะคิดว่า ใช้ป่ะ <laughs> เกือบตายกันเลยทีเดียวตะกี้ อ่าสำหรับ item ที่จะออกผมจะออกเป็นนี่ก่อนเนาะโซบูบอกหรือว่ารถเกาะนั่นเอง ถนนลื่น ถนนไม่ลื่นสิรถเกาะได้ <laughs> มุกอะไรเนี่ย <laughs> ป่ะต่อ คิวต่อรอช้างรอช้าง ผมก็จะขายนี่ทิ้งแล้วก็วางนี่เนาะ เนี่ยก็เข้าแล้ว ให้ช้างเข้าก่อน โอ้โหโอเค ช้างไม่ยอมเข้าแต่แรกอ่ะ ช้ามาก ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวก็รีบมาซื้อยาแดงเราจะไม่กลับบ้านเพราะว่ากลับบ้านนี่เป็นอะไรที่เสียเวลามากๆฮึบ โอเค ก็วิ่งไปแก๊งเล่นบนต่อลายยังไม่เลเวลหกเลย ป่ะ บวกบวกยังไม่พอไม่พอพออะไรจะคิวเฮ้ยเหมือนผมจะโดนแห่เนาะ แต่ไม่ทันแล้วล่ะไหวตัวช้าไปแล้ว ถึงจะหนียังไงก็ไม่น่าจะรอดได้ ฮึบอ้าผมโดนเมดเบนตีจนมานาไม่มีใช้ skill หนึ่งไงตะกี้ ถึงว่าทำไมกดแล้วมันไม่ไป พลาดพลาด ไม่เป็นไรแล้วจะ warp กลับบ้านไปไม่มีวันหา warp ด้วยประเด็น <laughs> เดินกลับแล้วกันปะ ค่อยมาใหม่ แต่ต้องดู rune ก่อนนะว่า rune มันเป็นอ้าวทำไมนกตายอ่ะจุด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  ใครเอานกไปตายผมหรือเปล่า เพราะตะกี้ผมเพิ่งใช้แล้วไม่ได้เอากลับใช่ป่ะ ไม่รู้เนาะแต่โทษเพื่อนไว้ก่อน <laughs> ปาบวก จริงๆแอนตีให้ได้ โอ้ยรู้สึกว่าวาเดนจะอ้าวแล้วทำอะไรของ engineer นะผมไม่เข้าใจ มันไม่ ulti ตั้งแต่ตรงนี้ให้โดนตรงนี้พอดี ไม่เป็นไรเนาะ มันไม่เสียหายมากเท่าไหร่หรอก นี่แล้วผมก็ซื้อไก่ใหม่เองเลยไม่แชร์อ้าว ตะกี้เฮ้ย อ๋อตะกี้ไก่ของอีกทีไม่ใช่ไก่ของเราผมก็ว่า มึนๆ <laughs> จริงๆไม่ใช่ไก่ของเรานะตะกี้ไก่อีกทีมตาย แต่ผมมึนๆเนี่ยผมก็จำความได้ว่าเออตอนมันส่งไอเนี่ยของสองอย่างเนี้ยมัน บินมาส่งไม่ใช่หรอ ใช่ป่ะ <laughs> มึนๆ เขินเลย ไม่เป็นไรปะต่อ อุ้ย กลางเยอะมาก รู้สึกว่าลาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าคีปเท่าไหร่เนาะ ผมรู้สึกรำคาญแห่ของวาเดนมาก ผมว่าผมเจออีกแน่นอนเลย วาเดนนี่อัพ skill สามนำเนาะ โอ้ เหมือนจะมีไข้กลวางมาเยอะแหละกับดัก ขอเปิดการ์ดกับดัก นี่เดี๋ยวดู ผมเข้าไปต้องเจออย่างน้อยหนึ่งอันแล้วล่ะ นี่ไง เห็นไหมอ่ากด ulti ผมลืมกด ulti ก่อนเข้า เวรกลัมกลัมของเวรโอ้โห เจอการ์ดกับดักเข้าไป โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก เจนเย็นเนาะ กินเหล้าก่อน ฮึบ โอ้ย แล้วอะไรเนี่ย นายทำอะไรของนายนี่ เราพยายามเตะให้นานที่สุด อ้าว เกือบตาย นี่เราไปโชว์ต่อ รุนบนใช่ไหม มีไหมรุนบน ยังไม่รีบกลับบ้านเนาะอ่ารุนบนไม่มีหรือเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วใช่ป่ะ ลืมอีกแล้วมืนมาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก อ่า เราก็ได้นี่ไปแล้ว ทีมเราก็หลุดไปแล้วเนาะ ขอบอชาไลแล้วกัน ชาลีที่ชาไลไม่รู้อ่านไม่ออก โอเค เอามาประดับไปเฉยอาจจะได้ใช้ แต่ผมไม่ได้ทำให้ออกแน่นอนไอเทมนี้ ก็เปลี่ยนเป็นรถเกาะไปเนาะ ใช้ป่าสี่ต่อห้าแต่ผมว่าเราสู้ไม่ยากนะ เพราะผมสามารถเดินเกมได้ตอนนี้ อืม รู้สึกผมรำคาญวอร์เดนมาก นะจุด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 นี้ อืม จริงๆนะ ไม่มีอะไรมาก เอาหวาดฟ้ามาปักตรงกลาง หายขาดเลย แต่เราต้อง ฟาร์มไปก่อนดีกว่า รอวาร์ปซ้อนเพราะว่าอีกฝ่ายไม่น่ากล้าสดเท่าไหร่
Yo, your building is getting hit by shit.
จะเผลอจะออกอายเลยหมั่นไส้วอร์เดน หมั่นไส้กับดัก หมั่นไส้กัดกับดัก โอเค อุ้ย บวกกันแล้วเหรอ รีบวาร์ป รีบวาร์ป ไปเร็ว ว่าทัน ไงก็ทันแน่นอน วันนี้ อ่า ปึ๊บ โอเค หนึ่งตัว สองตัว อ่าเส้น skill หนึ่งนำเนาะ สามตัว โอเค แต่เราได้ kill แค่สองตัวเอง
สิ่งก่อสร้างนี้
ป่ะก็ตีป้อมกัน รู้สึกว่าป้อมเกาะจะน้อยมาก นี่ก่อนเหลือ สามจุดหก แล้วก็ลบไปอีกห้า ลบไปสี่สิ แล้วก็กระโดดมาตีเพิ่มความแรงในการโจมตีนะ เวลากระโดดแล้วติดชาร์จเนี่ย โอเค ก็ลงไปเก็บรูนล่าง ต่อไปที่ที่ผมจะออกก็น่าจะเป็น Demonic Beast Page นะ ใช่ป่ะ อ่า ป่ะต่อ จริงๆผมอยากให้ regen เพื่อนนะ มา regen มา regen ติ๊กแล้ว อ่า ไปกด เอาไปกด โอเค เอาคืนมา สวยงาม อ่าแล้วนกก็ยังอยู่บ้านเนาะ ส่งนี่มา กับอันนี้มา อ่า รีบมาทำไมเนี่ย กลับไปก่อน โอเค เราก็จะขายไอ้นี่ทิ้ง ไอ้นี่งั้นคือโลนั่นเอง แล้วผมก็จะไปโชว์ช่ำเลย เรากลัวที่ไหนอ่ะ โอ้ย โอ้ เจ็บไหมเนี่ย ทำเล่นไป ทำเล่นไป เฮ้ย ไม่ทำเล่นไป ทำเล่นไป <laughs> เจ็บเหมือนกัน กินเหล้า กินเหล้า กินเหล้าก่อน กินเหล้าอย่างใจเย็น ปะ เอ้า ไปกันหมดแล้วทีม จริงออก พี เค ผมว่าก็น่าจะ work อุ้ย แต่เรา ulti เราหมดแล้วสิ โอ้ย แต่เราก็ก็โห ผมว่าผม ซวยแล้วล่ะ <laughs> ตายเลยอ่ะ โชว์ซ่าไปหน่อยนึงไม่น่าซ่าเลย ไอ้ฝ่ายก็วิ่งเข้ามาในดง Energy Field ซึ่งจะตายกันหมดแล้วไม่น่าซ่าเลยไม่มี ulti โอ้โหไอ้ทีมนี่รอซ้อนมาเต็ม ผมเกลียดไอ้นี่มาก Berserker มาก skill จับของมันโหดโคตร รู้สึกจะเล่นเป็น mid war ละเกมนี้ <laughs> ไม่ใช่ ซี เอ็ม ละ ช้างก็วิ่งไปนี่มาตามติดชีวิตช้างกันดีกว่า นี่ไปไหนต่อ ปักวาด โอ้โห สุดยอด ฮะขอ ขอ rune อย่าเก็บนะ อย่าเก็บเด็ดขาด มันจะเป็นเจ้าของทิ้งดิ ให้เลยเพื่อน เราไม่เอา ขายได้ไหมเนี่ย ขายได้ไหมเนี่ย เอ้ย ขอ อ่า ขาย ขายทิ้งดิ โอเค ปะลุย ว่าเราเก็บได้หมดเลย โชติลเลอร์ช็อตเดียว ไปหวัน ไปหวัน ไปหวันกันเลยเดียวไป ลุย วาเดนกันดีกว่าหมันไส้เป็นการส่วนตัว ฮึบ โอเค โซติลเลอร์ต่อเลยหมันไส้ ไม่อยากเอาลา ลามีเกิด หนึ่งที อีกทีนึง สองที ลาไปไหน ลาไปไหนแล้ว อ่า หา หาย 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 หายไปไหน หา หา <laughs> ชั่วโมงแห่งการตามล่า โอเค อ่ะ แล้วใครเนียนป้อมข้างบนเมดเบนเหรอ นี่ ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะได้แล้วนะ ยังเหรอ อ๋อ รู้สึกจะปรับราคาขึ้นเนาะ แล้วมาลดราคาไอ้นี่แทน ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีแทน อ่า รีบไปช่วยเพื่อนเร็ว เอ้า วาเดนเพิ่งตายไปเมื่อกี้มาเร็วมาก ก็เสร็จสิครับ อ้าว double damage ผมยังมีอยู่เลยไง โอเค ประเด็นคือ mana เราหายหมดแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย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  โอเค แล้วกด ulti เนาะ อีกฝ่ายใช้รู้สึกว่าจะไม่โดน ไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะใจเย็นๆ ไหนอยู่ไหน นี่เปล่า แถวนี้แหละ ไม่ไกลหรอก ไม่ไปไหนไกลฮะ หายไปไหนเนี่ย เหมือนจะตัดต้นไม้ตรงนี้เราวิ่งไปนู่นแล้ว Fail อีกแล้ว ไม่ได้ตีช็อตตะกี้อ่ะเราก็ได้นี่มา อย่ามัวแต่เสียสมาธิ รีบเดินเกมต่อ ก็มารอ rune กันเนาะ ถ้าได้ double damage นี่ผมจะ happy มาก ไม่ก็ haste ก็ได้ regen ก็ได้จังหวะเนี้ย refresh เม rune ก็ไม่เลวเนาะ นี่ regen จริงๆด้วยรีบไปปะ นี่เราก็ได้ Demonic Breastplate เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คงจะถึกพอสมควรเลยทีเดียว แถมตีไวด้วย ปึ๊บสำหรับ item ต่อไปที่จะออกผมว่าจะออกเป็นนี่ก่อนนะ Black King Bar ผมว่าไม่น่าจะ work อะถ้าเอามากันแค่แท็บของวาเดน นี่ผมว่ามา อืม ผมว่าออกเป็นจอเกาะดีกว่า เพิ่มความแรงส่วนบุคคลเนาะ ยิ่งแรงเข้าไปอีก ฮึบรีบวิ่งไปซื้อ warp ต้องบวกต้องเข้าปะทะอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ เราได้เปรียบมากจริง ผมให้ห้าเลย โอ้ยเฮ้ยโดนไหมเนี่ย warp ไม่ทัน ลืมพก warp นี่ไงข้อเสีย โอ้โห warp ไม่ทันจริงๆด้วย แต่เราก็ยังช่วยเพื่อนได้อยู่แน่นอน ฮึบ อะไรล่ะ เอาสิ เอาสิ จะบวกก็มา เปลี่ยนเป้าหมาย โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว เมดเบนตัวต่อไป ฮึบสองตัว โอ้โห ผมเจ็บพอสมควรนะเนี่ยทำเล่นไป เจ็บเป็นเหมือนกันนะเนี่ยอ่า ลาก็ตัวแตกระเบิด อุ๊ย วาเดนไม่กลับเหรอ ทำไมไม่กลับล่ะ โอเค ก็เสร็จสิจ๊ะ rune ก็จะเกิดแล้วเนาะ ตอนนี้แล้วก็ kill ไปสิบสองตัว ตายไปหนึ่ง assist ไปเจ็ดแล้ว อีกฝ่ายก็ไม่มีทีท่าว่าจะ concede เลย เกมมันค่อนข้างขาดพอสมควรเนาะ เพราะว่าสกอร์มันก็ยี่สิบสองต่อสามแหละ ใช่ป่ะ อ่ะ เนี่ยก็มา deny ป้อมได้ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ป่ะ อ่า เราไปรอ rune ก่อน จริงๆผมว่าเสียงมา อุ๊ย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  เฮดเฮดเฮดสิเฮดสิเฮดเฮดโอ้ย ไป ไป ต้องไป ลาไก่ ลาลิง ลาลิงไม่ใช่ไก่ ไป ลิงวิ่งไม่ทันแล้วหรอก เร็ว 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 <laughs> เรารีบ warp กลับ <laughs> mission complete ลาลิง <laughs> โอเคอันที่นี่ที่ไหนนะเนี่ยเอ้าแล้วเพื่อนเราไปทำอะไรตรงนี้กันเนี่ย ป่ะ หาเหยื่อต่อหาเหยื่อ อึ๊บ แต่จริงๆถ้าเล่นแบบ normal เกมแบบตึงๆเลย ผมจะออกเป็น Black King Bar ก่อนเนาะไอเทมชิ้นแรก เพราะว่ามันต้องกัน skill อะมันจะกันได้ทุกรูปแบบเลยผมคิดว่านะ ถ้าเรามี Black King Bar กับมี ulti Drunken Master เนี่ย โหดมากๆอมตะเลยทีเดียว โอเค ปะ เนี่ยก็ซ่าได้คนเดียวเลย พี่ให้ห้าเลยน้องตอนนี้ จะไฟกับพี่อะต้องมห้ารู้ปะน้อง เราก็ได้ดีมาแล้วเนาะจอกเลาะเลเวลหนึ่ง จริงๆผมก็ไม่ไหวแล้วค่าตัวเนี่ย แต่ยังไม่ได้อมตะขนาดนั้น โอเคอ้อมโหไม่ทัน เหมือนอีกฝ่ายจะไหวตัวทัน ไปก่อน ปะ เลนบนนี่เรากำลังเล่นกันสี่ห้านะ อย่าลืมอย่าลืม <laughs> อ่า ฟินก็สั่งออเรียบร้อย ปะ ฮ่า นี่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 เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา เราก็ซุ่ม อุ้ย รู้สึกว่าวาเดนจะเห็นผมเนาะ เห็นแล้วล่ะ นี่นี่นี่อ้าว ผมกด ulti ก่อนเลยเอาโซซิลเลอร์ก่อน อ้าว วาเดนก็ได้ โอเค วาเดนก็โดนไปก่อน อุ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไร โห โดนแรงมากๆมานี่ก่อนดีกว่า โอเค ได้อีกตัว อุ้ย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  อ้าว ผมโดนอะไรเนี่ย กินเหล้า กินเหล้า <laughs> กินเหล้าต่อหน้าตรงนี้เลยทีเดียว โอเค โอ้ย รู้สึกจะแหลกไปตะกี้ เด็กๆไปน้อง เราก็เก็บเจโนไซด์ไปได้เนาะ กอกนี่มา โอเค ป่ะ อีกทีมยังไม่เกิดแต่ว่า กด concede มาแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะกดหรือเปล่าเนาะ อาจจะรอ late game ก็ได้จริงๆ เพราะว่ามันสี่ห้าไง ผมก็กินเหล้าก่อน เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆ โอเค ตีป้อม ตีป้อม วาเดนของอีกทีมก็เกิดแล้วเนาะ ฮึบ โอเค โอ้โห โดนหมากัด เจ็บพอสมควร รุน รุน รุนอะไรวะ โหแรงมากนะ จุดๆนี้ <laughs> กลับค่ะ เป็นผู้หญิงเหรอฟินเนี่ย ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันเนาะ มาวับ กลับบ้านเรารักรออยู่ ก็แล้วสามเต็มแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วไอเทมต่อไปที่จะออกผมว่าน่าจะออกเป็นนี่ หัวใจดีหรือเปล่าเนาะ ว่าจะได้เข้าไปทราบเต็มรูปแบบ ได้ ปะ อุ้ยแล้วกดกินเหล้าทำไมเนี่ย ปะโชว์ช่ำต่อ ตอนนี้ผมคิดว่าเตะทีเดียววาเด้น่าจะตายแล้วล่ะ อีกทีมก็เริ่มออกนะเพราะสี่ต่อห้า แต่ก็อย่างที่บอกครับรีบออกไปมันก็ไม่ดีหรอก ของมันขาดมาก มากๆกันแหละ ไม่ใช่ขาดธรรมดา นี่หลงทาง กระทงหลงทางเนาะ โหแรงมากๆฮึบตีโอเค ไลปลานี
They got your girls.
ปะเข้ากลาง คือมีใครอ้าว วาเดนจ๋า ขอสักทีนะ โอ้โหเกือบตาย อ่าผมว่าเป็น critical ดีกว่าผมลืมไปเลยว่า เวลาเตะถ้าออกคีมันสามารถคีได้ด้วยอ้าวแล้วอะไรเนี่ย <laughs> เซนล้วนๆตายไหมเนี่ยอุ้ย ออกเป็น critical เนาะลิปชาร์ดนั่นเอง ไหนว่านี่ โอเคปาขึ้นบ้าน รอนติดสักเจ็ดวีแล้วค่อยเข้าไปซ่าอีกรอบ แต่ตอนนี้คือผมกลัวโซติลเลอร์มา ulti กลางดงมากมายเนี่ย โอ้โหลาอ่า โอ้ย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  อ้าวบิงไปแล้วก็เสร็จสิจ้าหนูน้อยปึ๊บโอเคตายแล้วหนึ่งตัวโซติลเลอร์ต่อสองตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมว่าผมถอยกันดีกว่าเสี่ยงมากเลยนะจุดจุดนี้ ออกมากินเหล้าก่อนใจเย็น รอจังหวะอีกฝ่ายสวนมาสวนแน่นอนแหละ อ่า ปึ๊บโอเคโอ้โห ผมว่าผมไม่รอดดูจากทรง โอ้โหตายอีกแล้ว <laughs> ตายอีกแล้วไม่เป็นไรเราก็ซื้อนี่ได้นะว่า นี่ เวลสองแล้วลิชาร์ดเรา ก็ใส่นกไว้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอเค เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแต่ผมว่าเหม็นมากแหละกลิ่นเนี่ย ตอนนี้สกอร์แล้วก็สิบเก้า สอง สิบเอ็ดนั่นเอง อ่า ก็สกอร์โดยรวมก็ถือว่าขาดพอสมควรแล้วนะสามสิบสี่ต่อแปด เมดเบนก็ไม่เกิดสักทีหนึ่ง ผมว่ามันเป็นฮีโร่ที่เล่นยากนะใน ซี เอ็ม โหมด เพราะว่า skill แทบจะไม่มีเลยถ้าไม่ได้อันนี้ส่งจากเพื่อนร่วมทีมก็ ยากแหละตัวนี้เราจะวางของไว้เนาะ โอเค นี่วับใครเนี่ย อ่าเอ้าแล้วเพื่อนเราโดนอะไรเนี่ยฟรินต์โหจะออกอะไรเนี่ย <laughs> หรือว่าของจะแบบปนเปมาก หันไปสวนฟิน สู้ๆหันไปยิงสิ นายทำได้เรารู้ เอ้าผมจะออกนี่ใช่ไหม นายทำไม่ได้ป่ะเราก็ไปซ่าคนเดียวเลย ว่าเตะทีมีตายแล้วตอนนี้ แรงมากๆมีโอกาสติดคีย์ด้วยผมว่าเกินพันนะคิดว่า เตะไปเตะกลับ ป่ะ อ่า ลาใช่ไหมตายแล้วลาลาก็ลาเถอะถึกแค่ไหนก็ เก่งมาจากไหน โอ้โหแรงมากๆแต่ไม่ติดคีย์นะ ไม่มีเกิดด้วยลา
What you gonna do about it?
ปะ นี่เราก็ damage สูงมากสามร้อยยี่สิบอ่า อันนี้คือนับรวม skill สามไปแล้วเนาะ นี่แล้วก็มาเก็บ rune haste rune เทพเจ้านั่นเอง rune โชชั่ม ปิดไปก่อนดีกว่ารู้สึกจะบังมาก ปะ นี่ถ้าเจอผมกดเทสใส่เลยเนี่ย อ้าว แต่ตัวนี้ อ้าว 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 <laughs> มันมีวินวอล์กอะ ทำไงได้อ้าวตะกี้ผมเห็นออร่าแวบๆ รู้สึกอีกฝ่ายจะไม่กล้าออกจากบ้านตัวเองแล้วล่ะ <laughs> ไม่เจอใครเลยณจุดจุดนี้ ตีป้อมเลยหมั่นไส้ ถ้ามาผมกลัวนันตีให้ทันเนี่ย เพราะผมไหวเนี่ย เฮ้ย เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ เอ๊บกดอันติ ถอยก่อน ใจเย็นไอ้ซะไอ้สอง <laughs> ป่ะ ป้อมก็ใกล้แหกแล้วตะกี้ เรากินเหล้าสักแป๊บดีกว่า เพิ่มให้เลือดเต็มก่อน โอเค ป่ะ โอ้โห ตัวซิลเลอร์วิ่งไวมาก โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ คะ ตัวอะไรวิ่งไปทางนี้ ขอแค่ทีเดียว ติดขี้ไหม ไม่ติดขี้เนาะ เลยไม่ตายเลย อ่า เอามาทำอะไรแถวนี้สหาย รีบซื้อของ โอเค รีบชาร์จ กินเหล้าก่อน กินเหล้า อุ้ย โอ้โห ทำไมผมต้องโดนด้วยน่ะ ทำไมต้องเป็นเรา โอเค เราเติมเลือดก่อน เติมมานาด้วย เงินเหลือ เงินเหลือ ฮึบ อ้าว โอเค นี่ก็ได้ critical level สี่แล้ว น่าจะแรงพอสมควรเลยแหละ โอ้แล้วช้างขึ้นไปทำลาย ยังไม่พร้อมเลย ทีเดียว ขอแค่ทีเดียว โอ้โห เห็นไหม แปดร้อยสิบสี่ จบเลยครับ ทีเดียวพอ ใช้ป่ะ อุ้ยอุ้ย นี่ก็ซ่ากันไปเนาะ ฮึบ โอ้ย ทำ ทำ ทำเวลา อ้ายา ตีลา อีกที โอเค ตายไหมเนี่ย กินเหล้า โอ้ กินทำไมเนี่ย โอ้ย Mission Impossible เกือบตาย <laughs> regen สิ รู้ regen ไหม ช็อตสกีแล้วก็ kill ได้ไปสามตัวเนาะ เป็น triple kill อ้าว rune เป็นใจ ปะ ต่อได้ ชิวๆเลย อีกทีมก็เหมือนจะโหวตคอนเนาะ ทีเดียว โอเค Say my name ผู้ชื่อของฉันสิ อ่า ก็อีกทีมก็คอน ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายพอสมควรเลยทีเดียวครับ สกอร์โดยรวมก็ เป็น ยี่สิบสี่ สอง แล้วก็ สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็สกอร์ทีมก็เป็น สามสิบเก้าต่อสิบ ครับ สำหรับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์ได้หรือว่าใครมีความคิดเห็นอยากจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละ แล้วก็ใครที่อยากติดตามคลิปของผม ใครที่อยากติดตามคลิปของผมต่อก็สามารถกด Subscribe มาได้เนาะ คลิปผมก็บ่อยๆแหละครับ channel นี้แหละ รอติดตามกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
A Hellborn barracks has been destroyed.